สำหรับในส่วนของสื่อนั้นเนี่ยนะครับ ความหมายนั้นก็เป็นความหมายที่ชัดอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็หมายความว่าจะเป็นการสื่อทั้งสองด้าน สื่อทั้งในด้านของเทศบาลที่จะออกไปให้กับบรรดา พี่น้องประชาชนนั้นในวงกว้างนั้นได้รับทราบ แล้วก็นำเอาข้อปัญหาจากทางด้านของประชาชนหรือชุมชนนั้นเนี่ยนะครับที่เดือดร้อนหรือเป็นปัญหา ที่จะได้นำเสนอกับทางด้านของท้องถิ่นเช่นเราจะเห็นทางเคเบิลทีวีนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับก็ไปออกทางเคเบิลทีวีแต่วันนี้นั้นก็มีช่องทางใหม่ในโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งทันทีทันควันนะครับก็คือทาง Facebook นะครับตลอดเวลาซึ่งขณะนี้นั้นก็มีการพูดมีการคุยมีการร้องถึงปัญหานะครับแจ้งปัญหาก็สามารถแก้ไขแล้วก็ทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นก็คงจะในส่วนของการแถลงข่าวที่เหมือนที่สักครู่เนี่ยนะครับที่ได้แนะนำนั้นก็คิดว่าก็คงจะมีนะครับในช่วงสั้นๆตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ ทุก3 เดือนเนี่ยนะครับก็จะมีการแถลงข่าวใหญ่นะครับเพื่อที่จะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เมื่อเรารู้จักกันแล้วมันก็คงจะง่ายนะครับต่อการสื่อต่อการที่จะ ได้พูดคุยประเด็นปัญหาต่างๆในการที่จะได้นำเสนอครับต่อ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องในโอกาสต่อไป ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับท่านก็ทำหน้าที่แล้วก็เป็นการประสานแล้วก็แจ้งทางเทศบาลก็เป็นผู้ที่ต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเราไม่อยากได้ยินคำว่าดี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 ทุกอย่างดีหมดนะครับ แต่ว่าในท่ามกลางความดีนั้นมันก็มีความไม่ดีอยู่เยอะนะครับเราอยากจะเห็นตรงนั้นครับว่าไอ้ตรงไหนที่ไม่ดีนะครับท่านบอกมาบ้างนะครับเราก็จะได้ดำเนินการแก้ไข ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับ ท่านอื่นมีไหมครับ